สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญกลมกลางนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหรือว่าเหรียญรุ่นสามนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับผมเหรียญกลมกลางปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับก็จะเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญในยุคต้นๆของท่านนะครับปี สิบสอง นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งแยกบล็อกเล่นก็เป็น บล็อก สี่ อี แล้วก็บล็อก ห้า อี นะครับผม สี่ อี ก็คือจะเป็นแบบเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับตรงคำว่าวิริยกิตินะครับจะมีสระอีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมถ้าบล็อก ห้า อี ก็คือจะมีสระอีตรงต่อเต่าตัวแรกนะครับลางๆนะครับผมเรียกว่าบล็อก ห้า อี นะครับ ในตลาดเนี่ยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเหรียญกลมกลางนะครับผมเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่สามของท่านนะครับผม ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงกลมนะครับประมาณสักเหรียญห้าบาทนะครับผมเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับหันข้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีชื่อของท่านนะครับพระครูวิริยกิติวงเล็บโต๊ะนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผมระบุเสาห้านะครับปีพศต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมเหรียญเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนี่จะออกส้มๆแดงๆแสบตาเลยครับ อันดับแรกนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผมเหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับส่องดูเข้าที่ใบหน้าของท่านนะครับจดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับผม เบ้าตาเป็นหลุมลึกคมชัดนะครับเบ้าตาทางด้านขวามือเราเนี่ยมีเม็ดตากลมนูนนะครับผมแล้วก็ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมครับจะเป็นหลุมลึกลงไปนะครับในเบ้าตานะครับ ร่องแก้มต่างๆนะครับผมใบหูนะครับ ร่องในหูคมชัดนะครับผมนี่แล้วก็เส้นผมเห็นไหมครับจะเป็นเส้นๆเป็นเกล็ดๆคมชัดเจนนะครับผม นี่เส้นหน้าผากนะครับ ดูเส้นที่อยู่ระหว่างคิ้วนะครับผมที่เป็นขมวดคิ้วเห็นไหมครับลึกคมชัดนะครับผมนี่แล้วก็เส้นผมจะต้องคมชัดแบบนี้นะครับเป็นเส้นๆเป็นเกล็ดๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตะแคงนิดนึงนะครับเห็นไหมครับเหนือศีรษะของท่านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเส้นขนแมวครับเห็นไหมครับเส้นสายกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับผมเนี่ยเราตะแคงให้สะท้อนแสงนิดนึงนะครับเวลาดูพวกเส้นขนแมวนะครับผมเลื่อนลงมาดูที่ลำตัวลำคอของท่านนะครับผมนี่ครับนูนเด่นมีมิติคมชัดออกมานะครับผมบริเวณสังกติเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับตัวของท่านเนี่ยจะมีมิติออกมานะครับผมจากพื้นเหรียญนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีตัวอักษรเป็นชื่อท่านนะครับพระครูวิริยกิติเห็นไหมครับสระอิมีสี่ตัวนะครับผมบล็อกสี่อีนะครับถ้าบล็อกห้าอีเนี่ยก็จะมีสระอิตรงต่อเต่าตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นลางๆนะครับผม นี่วงเล็บโต๊ะนะครับผม พื้นเหรียญด้านหน้าเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนหรือว่าเส้นสายฝนให้เห็นเป็นระยะนะครับ เห็นไหมครับนี่วิ่งมากระทบศีรษะของท่านเห็นไหมครับทางด้านบนแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมเหรียญเป็นผิวไฟจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นสายฝนนะครับผม นี่บริเวณพื้นเหรียญนะครับ นี่ทางด้านหน้าด้านหลังนี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับแล้วก็วิ่งมาชนศีรษะของท่านเห็นไหมครับแล้วก็จุดสังเกตในร่องวงกลมนะครับร่องวงกลมเนี่ยก็จะลึกคมชัดนะครับผมแล้วก็ด้านในร่องเนี่ย จะมีเส้นซ้อนวิ่งแทรกอยู่ด้านในร่องนี้นะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นบางๆวิ่งซ้อนอยู่ด้านในเส้นร่องวงกลมอ่าเห็นไหมครับนี่ครับ นี่จะมีเส้นวิ่งซ้อนอยู่ด้านในนะครับผม นี่ พวกลายกระหนกต่างๆคมชัดนะครับให้ดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับผม จดจำใบหน้าของท่านนะครับผม นี่การแยกบล็อกก็ดูตรงนี้นะครับวิริยะกิตินะครับผม พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับมีเส้นสายฝนนี่ นี่ครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับรูเจาะเหรียญก็จะปิ้นออกมาเป็นธรรมชาตินะครับผมแล้วก็มีการแต่งตะไบนะครับเห็นไหมครับที่รูเจาะเหรียญ จะมีร่องรอยการแต่งตะไบอยู่นะครับนี่ที่รูเจาะเหรียญนะครับผมแล้วก็มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับเห็นไหมครับเป็นร่องน้ำทั้งสองข้างเลย นี่แล้วก็ในร่องน้ำทางอ่าร่องน้ำทางด้านซ้ายมือของเรานะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นขีดอยู่ด้านในร่องน้ำนะครับที่เป็นปีกพับมาแบบนี้ครับเห็นไหมครับร่องด้านในนี้ เนี่ยครับแล้วก็ด้านในตรงนี้ก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเห็นไหมครับเนี่ยตรงปลายเล็บผมนะครับที่เป็นร่องๆนะครับ นี่ แบบนี้นะครับผม นี่ แล้วก็ตรงบริเวณพื้นเหรียญตรงช่วงนี้นะครับจะมีเส้นวงเดือนนะครับผมตรงท้ายเลขสองไทยนะครับ เห็นไหมครับนี่เส้นวงเดือนตรงนี้นะครับนี่เป็นหลายๆเส้นวิ่งซ้อนกันนะครับที่พื้นเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับเส้นวงเดือนนะครับผมหรือวงเดือนหลายๆเส้นนะครับที่พื้นเหรียญ เนี่ยครับอ่านี่ ต้องเอียงให้สะท้อนแสงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นผิวไฟนะครับ แล้วก็ตัวอักษรรวมถึงตัวยันก็จะนูนเด่นคมชัดนะครับผมเสาห้านะครับ นี่ทำบุญอายุครบ เห็นไหมครับแปดสิบสามปียี่สิบห้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผมสังเกตตรงเลขหนึ่งนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นตัดวิ่งผ่านนะครับตรงเลขหนึ่งไทยนะครับ เห็นไหมครับเส้นแตกวิ่งผ่านบริเวณเลขหนึ่งไทยอ่านี่ครับ รวมถึงด้านในตัวยันด้วยนะครับผม เห็นไหมครับนี่จะมีเส้นแตก นี่ครับตัวยันก็จะนูนเด่นคมชัดนะครับผมรวมถึงตัวอักษรด้วยนะครับ นี่ครับ นี่แล้วก็มาดูขอบตัดนะครับผม ขอบตัดรุ่นนี้เนี่ยเขาจะตัดได้เกือบสุดนะครับ แล้วก็บางจุดเนี่ยจะตัดสุดใบมีดนะครับผมจะมีฉีกตรงช่วงปลายเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับนี่ตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ แต่ว่าตัวฟันตัดเนี่ยเขาก็จะมีเว้นระยะห่างเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเส้นเป็นขีดเป็นร่องเป็นบ้างแบบนี้นะครับ ก็คือเว้นระยะห่างไป แล้วก็จุดที่ฉีกขาดก็จะมีตรงช่วงปลายเหรียญนะครับผม แล้วก็จุดสังเกตทางด้านซ้ายมือขอบตัดนะครับ ตรงประมาณช่วงนี้ครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เนี่ยตัวฟันตัดเนี่ยเขาจะเรียงกันเป็นเหมือนบาร์โค้ด นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นขีดขีดเป็นขีดขีดนะครับ นี่ครับ ขอบตัดทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับผม เห็นไหมครับร่องฟันตัดก็จะมีนูนต่ำนูนสูงสลับกันนะครับเนี่ยตัดได้สุดใบมีดนะครับผม บางจุดเนี่ยจะมีฉีกช่วงปลายเล็กน้อย แล้วก็บางเหรียญเนี่ยเขาจะมีการแต่งตะไบควบคู่ไปด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูขอบตัดทางด้านขวามือนะครับ นี่ เห็นไหมครับเป็นร่องเป็นขีดเป็นบ้างแบบนี้นะครับสลับกันไป แล้วก็เลื่อนขึ้นมาดูสักช่วงหนึ่งนาฬิกานะครับ นี่จะเป็นร่องเว้าลงไปลึกๆแล้วก็มีเส้นแตกเห็นไหมครับนี่ครับตรงช่วงนี้นะครับผมนี่ นี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นร่องเว้าลงไปลึกๆเลยนะครับ นี่แล้วก็มีเส้นแตกตรงขอบๆตรงนี้ นี่ครับ นี่ตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมครับเขาจะเป็นร่องเว้าลงไป เนี่ย ตัวฟันตัดก็จะคล้ายๆกับทางด้านซ้ายมือเมื่อสักครู่นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นเส้นฟันตัดไหมครับ เนี่ยเขาจะตัดได้สุดใบมีดนะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญกลมกลางนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับบล็อกสี่อินะครับผมหรือว่าเหรียญรุ่นที่สามของท่านนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ